สามใบค่ะ ไพ่บอกยังไง มาก ขออนุญาตสับ นี่คือคำต้องห้ามหมวดออฟฟิศนะคะ จะตัดเป็นสองกองนะคะ เราจะใช้แค่กองนี้กองเดียวเท่านั้น ออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้ดวงวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงของสาวออฟฟิศอย่างเรา เอิ่ม เราจะเลือกมาสามคำ อ่ะ อันนี้ใบแรกค่ะ ใบแรก ใบที่สองค่ะ สาวออฟฟิศอย่างเราวันนี้ มาดูกันค่ะ ไพ่บอกว่าสนุกค่ะ ชีวิตก็ดูมีความสนุกอยู่ตลอดเวลาเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตสนุกเลยนะคะ อีกคำหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ เขาบอกเก้าอี้ก็ถ้าเกิดช่วงนี้มันดูปวดเมื่อย มันดูไม่ค่อยจะสุขภาพเท่าไหร่เราก็ลองเปลี่ยนดูนะคะ เขาบอกให้อ่านเยอะๆ ช่วงเนี้ยเรารู้สึกเหมือนเราแบบพูดอย่างเดียวไม่ ไม่อ่านนะคะ อ่านเยอะๆ อ่านหนังสือเยอะๆ อ่านกลุ่มเพื่อนด้วยนะคะ ว่าเพื่อนคุยอะไรกับเรานะคะ นี่คือไพ่อยากจะบอกสาวออฟฟิศอย่างเราในวันนี้ค่ะ
ใครอยากเล่นก็ไปหาซื้อนะจ๊ะ ไพ่ของเทพลีลา เอาไปเล่นกับเพื่อนก็สนุก <laughs> เอามาเล่นคนเดียวเวลาเหงาๆก็ดี นี่จุดประสงค์เราอะไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะ ไม่ได้อยากเล่นกับเพื่อนนะ อยากเล่นคนเดียว <laughs> ตอบโจทย์ เลิศอ่ะ ไพ่คำต้องห้ามหมวดออฟฟิศจากเทพลีลาครับ